ข้างๆสนามเอ็ดวันมื้อนี้นั้นขอเสนอหมู่บ้านลึกลับในประเทศลาว และมื้อนี้นั้นขอพักเรื่องฟุตบอลฟุตบอลจากข่าวขออัดคลิปยาวๆของเมืองลับแลและก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นหยังต้องเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาก็ย้อนว่ามีเพื่อนๆที่เป็นคนไทยขอกันเข้ามา ว่าอยากเบิ่งอยากฟังเรื่องหมู่บ้านลึกลับในลาวหรือเมืองลับแลในลาวสไตล์ข้างๆสนาม เอ็ดวัน แอดเลยหาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง มาเบิ่งกันว่าหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ทิศทางใดของประเทศลาว และหมู่บ้านแห่งนี้น่าไปเยี่ยมชมส่ำใดและมื้อนี้ทางข้างสนาม เอ็ดวัน จะพาทุกท่านมาเบิ่งแบบเจาะลึกจัดเต็มมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย และหมู่บ้านลึกลับหรือหมู่บ้านลับแลแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองคูนคำของแขวงคำม่วน และที่เมืองคูนคำแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของถ้ำกองลอถ้ำที่ได้สายานามว่าเป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาว เป็นถ้ำที่มีขนาดลึกยาวถึงเจ็ดกิโลเมตรเลยทีเดียว โดยถ้ำกองลอแห่งนี้เป็นถ้ำที่มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี และผู้คนในเมืองแห่งนี้ยังได้ใช้สายน้ำแห่งนี้เป็นการสัญจรเดินทางยาวไปถึงเมืองนากาย โดยว่ากันว่ามีหลายถ้ำโดยกันที่เชื่อมต่อไหลลงมาหากันบ่ว่าจะเป็นถ้ำสร้างถ้ำเฮียมเฮียงถ้ำพระอัน โดยถ้ำทั้งหมดที่ก้าวมาในนั้นล้วนแล้วแต่ไหลมาเชื่อมต่อกับถ้ำที่มีขนาดใหญ่ระดับประเทศอย่างถ้ำกองลอ โดยว่ากันว่าเมื่อเราต้องการที่จะเข้าไปในเมืองลับแลนั้นเราต้องบุกผ่านถ้ำที่เชื่อมต่อกับถ้ำกองลอนี้เข้าไปในการเดินทางเขาต้องใช้เท้าหรือบ่ก็ขี่ควายเข้าไปเท่านั้น เพราะพาหนะต่างๆรถยนต์รถจักรบ่มีเส้นทางให้เราสัญจรระยะเวลาในการเดินทางจากปากถ้ำไปจนฮอดหมู่บ้านใช้เวลาเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที และอีกฝากของถ้ำแห่งนี้ชาวบ้านอยู่ทางในนั้น พวกเขามีวิถีชีวิตคือกับเฮาข้างนอกคือบุคคลทั่วไป ยามฝนพวกเขาก็พากันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตกแล้งมาพวกเขาก็พากันเฮ็ดฮุกตำฝ้ายแบบชาวนาทั่วๆไป และถ้าหากเจ้าได้เข้าไปแล้วข้านออกมาทางเก่ามีอีกทางให้เจ้าก็คือต้องปีนภูปีนเขาออกไป และถ้าหากเจ้าได้เข้าไปอยู่ทางในของหมู่บ้านลับแลแห่งนี้ ที่นี่บ่มีน้ำประปาบ่มีสัญญาณโทรศัพท์และบ่มีรถทุกชนิดสัญจรไปมา หรือจะมีได้ก็น่าจะเป็นรถทีบที่ชาวบ้านแถวนั้นเอาเข้ามาปั้นกัน และอยู่ทางในของหมู่บ้านลับแลแห่งนี้ มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มในฤดูหน้าฝนและอยู่ในทางในของหมู่บ้านลับแลแห่งนี้ ถ้าเจ้าได้เข้าไปแล้วเจ้าสิตัดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ก็คือที่ก้าวมาก่อนหน้านี้อยู่ทางในบ่มีน้ำประปาบ่มีสัญญาณโทรศัพท์และบ่มีรถสัญจรไปมาเพราะเหตุนี้นี่เองมันจะเฮ็ดให้แอดคิดว่าถ้าเฮาได้เข้าไปแล้วเฮาต้องตัดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง และมียูทูบเบอร์ท่านหนึงได้การันตีและยืนยันไว้แล้วว่าถ้าเฮาเข้าไปเฮาต้องตัดจากโลกภายนอกอย่างแท้จริง และหมู่บ้านแห่งนี้มีมานานแล้วมันบ่แม่นหากะเกิดแต่ปีสองปี เพียงแต่มันได้โด่งดังก็เพราะว่ายูทูบเบอร์ชื่อดังท่านหนึ่งได้ถ่ายเอาไว้ภายหลัง เมื่อบ่นานมานี้ปีสองปีที่ผ่านมา และขอย้ำอีกเทื่อว่าหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองคูนคำของแขวงคำม่วน โดยหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่หลายๆคนให้ความสนใจและเป็นหมู่บ้านที่โด่งดังที่สุดในประเทศลาว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเจ้าอยากไปเล่นไปเที่ยวถ้าเจ้าไปฮอดเมืองคูนคำของแขวงคำม่วน เจ้าก็สามารถที่จะถามผู้คนในเมืองคูนคำคนแถวนั้นก็จะฮู้กัน และในระหว่างการเดินทางเพื่อที่จะเข้าไปสู่หมู่บ้านลึกลับแห่งนี้นั้น มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งได้บอกว่าเจ้าต้องขี่เรือข้ามแม่น้ำหนึ่งสายข้ามห้วยคลองบึง และเดินทางตีนลายร้อยเมตรเพื่อที่จะไปถึงทางเข้าปากถ้ำของหมู่บ้านลึกลับแห่งนี้บะลึกลับสมนามที่ก้าวข้านกันมา และระยะเวลาในการเดินทางจากปากถ้ำไปฮอดหมู่บ้านนั้น ก็คือที่ก้าวมาก่อนนั้นนี้ใช้เวลาเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที แน่นอนหลายๆขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านโด่งดังหมู่บ้านเก่าแก่แห่งนี้ มันต้องมีประวัติศาสตร์เล่าขานกันมาอย่างแน่นอน และมื้อนี้ทางสนามเอ็ดวันจะพาทุกท่านมาเบิ่งประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านแห่งนี้ ที่ทางผู้เฒ่าเพิ่นเล่าขานต่อๆกันมา โดยประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านลึกลับแห่งนี้ ทางผู้เฒ่าเพิ่นได้เล่าเอาไว้ว่าย้อนกลับไปในอดีตเมื่อประมาณ ห้าร้อย ปีที่แล้ว และในเมื่อก่อนมีนามว่าหมู่บ้านอาลันลจนา ซึ่งแปลออกมาได้ว่าเป็นเมืองที่งดงามเหมือนดังที่แต่งแต้มเอาไว้ ในเมื่อก่อนมี สิบสาม หมู่บ้านและ สิบสาม วัดที่อ้อมห้อมไปด้วยภูผาอันจิตการตาหน้าลงไหล และมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สิบห้า กิโลตามเมตร ความงดงามคือกับในนิยายที่อยู่อีกฟากหนึ่งกับโลกมนุษย์ จนผู้คนพากันก้าวข้ามและเอื้อนไปตามๆกันว่านี่คือเมืองลับแล สถานที่ดังกล่าวตั้งอยู่ที่บ้านนาหรือเอื้อนว่ากระตืบบ้านนาตั้งอยู่ที่เมืองคูนคำของแขวงคำม่วนดังที่ก้าวมาก่อนหน้านี้ และชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้อย่างลงเรืออยู่ สิบเอ็ด ครอบครัวและประชากร ห้าสิบ กว่าคน และสิ่งที่ประวัติศาสตร์ได้เล่าขานกันมาของหมู่บ้านแห่งนี้ สมัยเจ้าอนุวงศ์วิระกษัตริย์ผู้กล้าหาญของลาวได้สู้รบกับสยามได้ผ่าทัพเข้ามาภายในถ้ำแห่งนี้ มันจึงเห็นให้ทหารสยามลงกลเข้าไป เพราะภายในระหว่างกลางของถ้ำแห่งนี้ลึกเข้าไปประมาณ แปดร้อย เมตรจะเป็นทางแคบกว่าทุกบอน และลึกเข้าไปจะเป็นห้อมธงใหญ่ทหารสยามจึงคิดว่าพระเจ้าอนุวงศ์คงจะลี้อยู่ข้างในและบ่มีทางออกไปอย่างแน่นอน จึงระดมทหารให้เอาก้อนหินไปอัดไว้และจูดอูนบักเผ็ดแห้งเพื่อให้วังตายคาถ้ำแต่ในสุดท้ายเจ้าอนุวงศ์ก็ได้พยายามหาทางออกจนเจอไปจนซอดหมู่บ้านแห่งหนึ่งและได้ตั้งฐานทัพพักเสาอยู่ที่นั้น เพราะพระองค์เห็นว่าเป็นภูมิประเทศที่เก่าแก่เพราะที่พื้นมีกระตึบลือซิมใหญ่ทุกๆวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ของทุกๆปี จะได้มีการจัดงานวัดเฮ็ดบุญเพื่อระนึกถึง และเป็นสิริมงคลของวัดแห่งนี้ และอิงตามการบอกเล่าจากปากของชาวบ้านเพิ่นได้เล่าว่าวัดแห่งนี้เพิ่นได้ผ่าการสืบทอดกันมายาวนานเกือบหกร้อยปีแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวรวมถึงประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านลึกลับในลาวหรือที่หลายๆคนเอิ้นว่าหมู่บ้านลับแลที่ทางข้างสนามเอ็ดวันนำมาเล่าสู่ท่านฟังตามคำขอ ถ้าหากพี่น้องอยากฟังเรื่องใดอยากให้ลิ้นจัดเรื่องใดอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นำและถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเป็นต้องขออภัยไว้ณที่นี้ และเรื่องราวของหมู่บ้านลับแลรวมถึงประวัติศาสตร์ก็จบเพียงส่ำนี้ และมื้อนี้ทางข้างสนามเอ็ดวันต้องขอกล่าวคำว่าลาลงแล้ว